สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคช่วงแรงๆครับบายๆกันนะครับสิพา FC มาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของเจ๊น้อยนะครับ ถือว่าเปิดโตครั้งแรกเลยนะครับ ทางช่องเฮาเจ๊น้อยนะครับแนวทางของเพิ่นสิเป็นจังใดเฮามาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้นะครับ ถือว่านะครับทางช่องเฮาได้รับการตอบรับจากนะครับนักคำนวณ แต่ละสำนักหลายนะครับบว่าอย่างสิเช่นนะครับ มือนี้เสียมาฝากกัน ก็คือเจน้อย แล้วก็เจตูนหวยคนบ้านนาอย่างสี่นะครับ ถือว่าทางเซียนเฮาได้ติดต่อกันมาหลายนะครับ เพื่ออยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC ทางช่องนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาที่ติดตามวิลัยให้โชคนะครับถือว่ามีเซียนหน้าใหม่นักคำนวณหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นหลายนะครับก็บ่เป็นหน้าใหม่นะครับไม่สำหรับทางช่องเฮานะครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นนักคำนวณนี่ ถือว่าเป็นตัวโย่งเลยนะครับ พูดคุยกันกับเพิ่นเพิ่นคำนวณมาหลายปีแล้วนะครับคำนวณเองซื้อเองนะครับสำหรับแต่ละนักคำนวณนะครับมื้อนี้ช่วงแรงๆของวันที่ 30สิเอา แนวทางตัวเลขของเจน้อยมาฝาก แล้วก็การันตีเลยว่า บอกคำเดียวว่าเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนของเจน้อยนะครับ มาบอกคือไผล่างอย่างเดียวตัวเลขแนวทางสีถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ซำใดนั่นนะครับ เขามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับตอนนี้ช่วงแรงๆครับ มาถ่ายทำบรรยากาศนะครับท้องไฮ่ท้องนาครับฝากตอน FC เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำแล้วก็เบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับท้องไฮ่ท้องนานี่กันหน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุงออกหนอขึ้นยาวแล้วก็มีนะครับ FC นี่ครับจังนอนี่ก็ขึ้นยาวแล้วปล่อยให้ขึ้นยาวนำนะครับ เพราะว่าเฮ็ดตอกมัดเข่าเหนียวดีนะครับไผ่กิมซุงนี่นะครับนี่ครับ แล้วก็เอาไปทำหน่อไม้ดองพร้อมนะครับนี่ครับก็พอได้กินนะครับพี่น้อง FC บ่ปลูกไว้หลายปลูกไว้สองก่อนะครับสองก่อไผ่กิมซุงสองก่อสามก่อนะครับเดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำจะฝ่าเบียร์กันเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับจะฝ่าเบียร์กันเบิ่งภาพบรรยากาศทองไฮ่ทองนานะครับสำหรับ FC ที่ไปทำงานอยู่แถวต่างแดนนะครับที่ได้คิดฮอดคิดถึงบ้านเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ปล่อยไปแล้วหลายสำนักนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันครับ แล้วก็แนวทางของเจน้อยคือพูดคุยกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ เพิ่นบ่คือไผของเจน้อยเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับบน ถือว่าเปิดโตครั้งแรกทางช่องเฮานะครับ วิไลให้โชคนะครับ ของเจ๊น้อยนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา ครับพูดจากันมาสมควรแล้ว คุณพ่อคุณแม่ครับ เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ แนวทางตัวเลขของเจ๊น้อย ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับบน 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ ว่าเจ๊น้อยสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกัน แล้วน่าติดตามแค่ใดนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ข้างหน้าที่จะถึงนี้ สิงหา เขาสิได้ตามต่อบอครับ มาเบิ่งนำกันครับ ชัดเจนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ตัวเลขของเจ๊น้อย นี่ครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ล่างอย่างเดียว วิ่ง 3 กับ 8 ครับ วิ่ง 3 กับ 8 เด่นไปที่ 3 มาครบล่าง เอาถือว่าเพิ่นชัดเจนมากนะครับ เพิ่นชัดเจนเลยเจ๊น้อย มาครบล่างครับ มี 3 มี 4 มี 7 มี 8 มี 5 มี 6 แต่ว่าเพิ่นเด่นไป 3 ตัวครับ FC เด่นไปที่ 3 ที่ 7 ที่ 5 มาให้เห็นแน่นอน มาครบล่างนะครับ FC ท่านใดเบิ่งแล้ว ตัวเลขถืกอกโดนใจนะครับ ไปชนกับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อคุณแม่ FC เฮาสามารถประกบคู่ได้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นคัดมาให้เลย มาครบล่าง คัดมาคัดได้ 3 ได้ 7 ได้ 5 3 7 5 นะครับ มาครบล่าง วิ่ง 3 กับ 8 เด่นไปที่ 3แนวทางครับของเจ๊น้อยนะครับ มีครับเอามาฟังนำกัน มี 34 35 37 38 36 85 86 84 เพิ่นเด่นไป 3 คู่นะครับ FC เด่นไปที่ 35 37 แล้วก็ 85 3 คู่ครับแนวทางทางเบิดของเพิ่นมี 8 คู่ แต่ว่าเพิ่นเด่นให้ 3 คู่ เด่นไปที่ 35 37 85 ย้ำเบิ้งสคริปต์ให้ดี ล่างอย่างเดียวนะครับ ของเจ๊น้อยจำซื้อไว้ครับ ถือว่าเซียนใหม่เปิดตัวทางช่องเฮาวันนี้ถือว่า พอสมควรนะครับ เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกันนะครับ ครับขอกราบขอบคุญขอบคุณครับแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ล่างอย่างเดียวเด้อครับของเจน้อย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สิเอาขึ้นบนก็บ่เป็นหยังเด้นะครับ เพราะว่าแนวทางของรัฐบาลไทยมีทั้งบนทั้งล่างเอา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้ใดสิเอา ไว้ล่างคือเจน้อยบอกก็เอาไว้เลย หรือว่าผู้ที่เอาขึ้นบนนำก็บ่น่าเกลียดนะครับ ก็บ่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามี 3 คู่นะครับที่เด่นๆนะครับ35 37 แล้วก็85 แนวทางของเจ๊น้อย 31 กรกฎาคม 2566 ครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน เอาครับคุณพ่อคุณแม่คือสิแคปหน้าจอท่านนะครับคือสิจดท่านนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ได้นำเสนอไปเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับ แต่ละสำนักเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้ว นะครับ 31 กรกฎาคม ให้ FC ทางช่องได้มีเฮมี โชคมีลาภกันนะครับ นี่คือการทำงานนะครับของแอดอยากให้มีโชคมีลาภกันนะครับ FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่เฮา แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาครบล่างก็งามอยู่เด้อครับ FC ของเจน้อย มี 3 มี 7 มี 5 นะครับ มาครบล่าง มาให้เห็นแน่นอนนี่ครับ จังว่าทางวิไลให้โชคนะครับเอามาฝากมาตอนกันเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่น ถือว่าหน่วยการบ่ธรรมดาของเจน้อยนะครับมาติดตามคือกัน มาครบล่างมาให้เห็นทุกงวดเพิ่นว่า เอา เนี่ยนำเสนอทางช่องเฮาแล้ว สิสมสาสมลือบ่นะครับ พรุ่งนี้ 31 กรกฎามาลุ้นกัน แนวทางของเจน้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว ขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์คอยเป็นกำลังแรงใจ ทางช่องวิไลให้โชคบ่มีหยังหลาย นะครับ นอกจากเอาโศกเอามานมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ กินข้าวแลงแสบนอนหลับสู้ขู่สุคน สวัสดีครับ